สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Series Town วันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่อง Monster Hunt ศึกถล่มฟ้า อสูรน้อยจอมซน ซึ่งก่อนไปรับชม แอดก็ต้องขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย เรื่องราวเริ่มต้นที่ในโลกแฟนตาซีอันแสนห่างไกล มนุษย์เคยทำสงครามกับอสูรและเป็นฝ่ายชนะ อสูรได้ถูกกวาดต้อนไปยังหุบเขาอันมืดมิด ตั้งแต่นั้นมาทั้งสองเผ่าพันธุ์ก็แยกจากกัน ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ราชินีอสูรกำลังถูกไล่ล่าอยู่ในป่า แล้วก็มีลูกสมุนได้มาช่วยไว้ได้ทัน และได้พาราชินีหนีไป ภาพตัดมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซ่งเทียนหยิน พระเอกของเรื่อง เขาเป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ ด้วยความเป็นผู้ใหญ่บ้าน เขาก็ได้มาห้ามป้าๆที่กำลังทะเลาะกันอยู่กลางหมู่บ้าน แต่เหมือนจะยุ่งไม่ค่อยเข้าเรื่องสักเท่าไหร่ เขาก็เลยถูกป้าๆสองคนโยนจนหัวทิ่ม แถมยังโยนผ้ามาใส่ให้ไปซักอีก ซึ่งอาชีพในหมู่บ้านแห่งนี้เขาก็ได้รับจ็อบเย็บผ้า ซักผ้า แล้วก็ทำอาหาร สักพักพระเอกได้เดินมาหาย่าของเขา ย่าของเขาพูดถึงเรื่องพ่อของเขาว่าเป็นนักล่าปีศาจฝีมือดี และคุณย่าอยากจะไปตามหาพ่อของเขาที่หายตัวไป แต่เหมือนพระเอกจะไม่ค่อยชอบพ่อของเขาสักเท่าไหร่ เพราะพ่อของเขาทิ้งเขาไปตั้งแต่เขายังเด็ก ตัดภาพมาที่เมืองแห่งหนึ่ง ซึ่งที่นี่คือสำนักล่าอสูร ซึ่งมีชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าเมือง เขาได้วางแผนที่จะจับรัชทายาทอสูร ทางด้านของพระเอก เขาได้มานั่งเล่นอยู่ริมคลอง แล้วก็ได้พบกับคู่สามีภรรยาคู่หนึ่ง จากนั้นเขาก็ได้ทักทาย จากนั้นแม่นางคนนี้ก็ได้มาดมที่ตัวของพระเอก แล้วก็บอกว่าหิว ก่อนที่เขาจะชวนไปที่บ้านของเขาเพื่อเขาจะได้ทำอาหารให้ โดยที่มีหญิงสาวคนหนึ่งเฝ้ามองพวกเขาอยู่ พระเอกได้นำทางไปยังบ้านของเขา ในขณะที่พระเอกกำลังไปเตรียมอาหารอยู่นั้น หญิงสาวคนหนึ่ง เธอก็ได้เข้ามา แม่นางคนนี้มีชื่อว่าเชี่ยวหนาน เธอเป็นนางเอกของเรื่อง และเป็นนักล่าอสูรระดับ2 นางได้ตามพระเอกมาที่บ้าน เพราะนางรู้ว่าสองคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นอสูร จากนั้นเลยได้มีฉากต่อสู้กัน สู้กันไปไม่เท่าไหร่ ปีศาจสองตัวก็ได้ถอดร่างมนุษย์ออกและเผยร่างจริง พระเอกที่ไม่ถนัดต่อสู้เขาก็ได้มาหลบอยู่ที่มุม ในขณะเดียวกันนั้นตะกร้าก็ล้มแล้วก็ได้เผยราชินีอสูรและได้เดินไปหาพระเอก ทางด้านนอกได้มีชายที่ชื่อว่าหลัวกัง เขาเป็นนักล่าปีศาจระดับ4 เขาได้มาแย่งปีศาจไปจากนางเอก ราชินีปีศาจได้เดินออกมาพร้อมกับพระเอก แล้วก็ได้พ่นน้ำบางอย่างใส่หน้าเขา แล้วก็หนีไป หลังจากที่เรื่องทุกอย่างจบแล้วนั้น นางเอกก็ได้ขอพักอยู่ที่บ้านของพระเอก แถมยังขอนอนกับเขาด้วย พระเอกก็ไม่ขัดขืน ได้ไปนอนรออยู่บนเตียง จากนั้นนางเอกก็ได้เอาเชือกมามัดทั้งตัวของพระเอก พระเอกคิดดีไม่ได้และคิดว่านางเอกชอบความรุนแรง แต่นี่เหมือนว่าจะไม่เหมือนกับที่เขาคิดไว้สักเท่าไหร่ เพราะนางเอกได้มัดตัวเขาไว้เพื่อล่ออสูรเพียงเท่านั้น เพราะว่าอสูรจะกลับมาหาคนที่โดนพ่นน้ำใส่ ทางด้านของหลัวกัง เขาได้จับอสูรสองตัวเพื่อไว้ไปขาย อสูรทั้งสองตัวนั้นได้ร้องและเต้นเพื่อทำให้เขาเคลิ้มและได้แย่งกุญแจมา แล้วก็ได้เล่นงานเขา พอตกมืดทางด้านของพระเอกนั้นเขาก็ได้ถูกลักพาตัวโดยอสูรและได้ร้องเรียกให้นางเอกช่วยแต่นางก็ไม่ได้ยินเพราะพระเอกได้ถูกสะกดปิดปากเอาไว้ราชินีอสูรได้พูดกับเขาว่าช่วยลูกเธอด้วยราชินีอสูรได้ควักลูกออกมาจากท้องและได้ยัดใส่ปากพระเอกขณะเดียวกันนั้นก็มีอสูรอีกตัวหนึ่งเข้ามาโจมตีทันใดนั้นเองนางเอกก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทันราชินีอสูรฝากให้พระเอกดูแลลูกในท้องด้วยจากนั้นนางก็หนีไปเจ้าเมืองได้มาที่หมู่บ้านของพระเอก หลังจากที่ทั้งคู่รอดตายมาได้จู่ๆพระเอกก็ได้เป็นพ่อคนซะงั้นนางเอกตัดสินใจอยู่กับพระเอกเพื่อรอให้อสูรตัวนี้คลอดแล้วเอาไปขายเพราะว่าอสูรตัวนี้เป็นทายาทอสูร จากนั้นพระเอกก็ไปหาสหายของเขาเสี่ยวอู่ก่อนที่เสี่ยวอู่จะเปิดประตูนั้นเสี่ยวอู่ได้เล่าว่ามีคนมาที่หมู่บ้านและจับชาวบ้านไปทั้งหมด พอเสี่ยวอู่เปิดประตูมานั้นทำให้พระเอกอึ้งเป็นอย่างมากว่าเขาเป็นอสูรไม่ใช่มนุษย์พระเอกจึงวิ่งหนีเสี่ยวอู่ก็วิ่งมาตามแต่ถูกนักล่าอสูรจับเอาไว้อีกทางด้านหนึ่งของหมู่บ้านเจ้าเมืองได้มาเค้นหาว่ามีรัชทายาทอสูรอยู่ที่นี่ไหม และเรื่องก็เฉลยว่าในหมู่บ้านแห่งนี้มีแต่อสูรทั้งนั้น แต่ก็ไม่มีใครยอมบอกเรื่องที่อยู่ของรัชทายาทอสูรเจ้าเมืองได้บอกอีกว่าใครขัดขืนคำสั่งของเขาจะต้องโดนแมลงนี้กัดตายจากนั้นเขาก็ได้เผาหมู่บ้านแห่งนี้ทั้งหมดและจับตัวชาวบ้านไปทั้งหมด แล้ววันต่อมาพระเอกและนางเอกก็ได้เดินทางไปที่เมืองพวกเขาสองคนได้แวะกินข้าวก่อนที่จะเจอหลัวกังมาที่นี่ด้วยนางเอกเลยให้พระเอกหลบไปก่อน เขาได้มาพูดเรื่องของรัชทายาทอสูรเขาได้บอกให้นางเอกมาร่วมมือด้วยแล้วเขาจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แต่นางเอกก็ไม่ยอมและเดินหนีออกมาจากนั้นหลัวกังก็ตามมาและได้เห็นพระเอกได้อุ้มท้องรัชทายาทอสูรอยู่เขาจึงพยายามแย่งตัวพระเอก ในขณะที่พวกเขากำลังแย่งตัวพระเอกนั้นก็มีอสูรโผล่มาในขณะที่พระเอกกำลังโดนอสูรเล่นงานนั้นนางเอกได้บอกให้หลัวกังมาช่วยเพราะถ้าพระเอกตายก็ไม่ได้เงินกันทั้งคู่ จากนั้นพระเอกและนางเอกก็ได้หนีออกมาและปล่อยให้หลัวกังสู้กับอสูรตัวต่อตัว จากนั้นพวกเขาก็เดินทางต่อและได้มาพักที่หมู่บ้านศาลเจ้าพวกเขาก็ได้เข้ามาจองที่พักโดยที่มีอสูรสามีภรรยาคนเดิมได้มองอยู่จากนั้นนางเอกก็ได้มานั่งคุยกับฮูหยินคนหนึ่ง ทางด้านของพระเอกนั้นในขณะที่เขากำลังหลับเขาก็ได้ถูกลักพาตัวแต่โชคดีที่นางเอกเข้ามาช่วยได้ทันและได้ขังอสูรสองตัวเอาไว้ในขณะเดียวกันนั้นพระเอกก็ปวดท้องเหมือนจะคลอดลูกนางเอกจึงพยายามหาวิธีว่าจะทำคลอดยังไงดี จึงตัดสินใจที่จะใช้กรรไกรตัดไอ้นั่นพระเอกทำหน้ากลัวเป็นอย่างมากเพราะกลัวนางตัดผิด ในขณะเดียวกันนั้นฮูหยินก็ได้ยินเลยมาถามนางเอกว่าเกิดอะไรขึ้นนางเอกได้อ้างไปว่าคุณยายของเธอปวดท้องคลอดลูกทันใดนั้นเองพระเอกก็ได้คลอดออกมาเป็นปีศาจน้อยแสนน่ารักก่อนที่สามีของฮูหยินจะเข้ามาและถามว่าฮูหยินเป็นอะไรนางเอกเลยอ้างไปว่าคงเพลียและเป็นลมไป ฮูหยินได้ถามถึงอาการคุณยายว่าหลังคลอดเป็นยังไงบ้าง พระเอกผู้อยู่เบื้องหลังจึงตอบไปว่าสบายดี พอพระเอกหันหลังมาก็เห็นเด็กที่มากับฮูหยินกำลังเล่นกับอสูรน้อยอยู่ เด็กทั้งสองซนมาก พระเอกจึงพยายามห้าม หลังจากนั้นพระเอกก็ได้มานั่งกับอสูรน้อย หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางต่อและได้มาพักสถานที่แห่งหนึ่ง และพวกเขาก็พบว่าอสูรน้อยกำลังไม่สบาย พวกเขาจึงพยายามเช็ดตัว และเจ้าอสูรน้อยก็ได้หลับไป หลังจากที่อสูรน้อยตื่นและดูเหมือนว่าจะหิว พระเอกเลยจะให้กินนมของนางเอก แต่นางเอกก็รู้ทันว่าเป็นอสูรเลยให้กินเลือดของพระเอกแทน ทางด้านของฮูหยินในขณะที่กำลังเดินทางได้พบกับหลัวกัง ส่วนทางด้านของพระเอกนั้น อสูรน้อยได้ดูดเลือดม้าออกมาจนหมด จนทำให้โดนดุ แล้วก็ได้มุดไปในตัวหลบหน้าพระเอก พระเอกได้สอนให้กินผลไม้แทนการกินเลือด จากนั้นไม่นานอสูรน้อยก็ได้พ่นเมล็ดออกมาจำนวนมาก จนทำให้ศาลานั้นพัง จากนั้นนางเอกได้มานั่งคุยกับพระเอกว่า พ่อของนางตายเพราะถูกอสูรฆ่า นางเลยไม่ค่อยชอบอสูรสักเท่าไหร่ ส่วนพระเอกก็เล่าว่าเขาได้ถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เขายังเด็ก จากนั้นพระเอกและนางเอกก็ได้เลี้ยงอสูรน้อยด้วยความอบอุ่นเปรียบเสมือนครอบครัวเดียวกัน เช้าวันต่อมาเขาได้มาที่เมืองเพื่อจะมาขายอสูรน้อย พระเอกและนางเอกได้เอาอสูรน้อยมาตีราคาว่าจะได้ราคาเท่าไหร่ และได้ในราคาที่สูง เพราะนี่คือรัชทายาทอสูร จากนั้นพระเอกก็ได้หลอกให้อสูรน้อยเข้าไปในกรงเพื่อขัง แต่ก็คิดสงสารเลยจะเอามาขายทีหลัง แต่นางเอกก็บอกว่าจะขายวันหลังหรือวันนี้ก็ต้องขายเหมือนเดิม เขาเลยทำได้เพียงเดินออกมาและทิ้งอสูรน้อยไว้ จากนั้นเวลาพระเอกไปที่ไหน เวลาเห็นเด็กน้อยก็จะนึกถึงอสูรน้อยทันที ในขณะที่พวกเขากำลังเดินกลับนั้น นางเอกก็ได้เห็นอะไรบางอย่างบนกระเป๋าของพระเอก ซึ่งเป็นผ้าที่อสูรน้อยได้ทำเอาไว้ เป็นรูปครอบครัว พวกเขาจึงตัดสินใจไปเอาตัวอสูรน้อยคืน แต่พวกเขาต้องมาเล่นไพ่เพื่อเอาชนะแม่นางคนนี้ก่อน นางจึงจะบอกว่าตัวอสูรน้อยนั้นอยู่ไหน ตัดภาพมาที่ภัตตาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งแม่นางคนนี้เป็นแม่ครัว และกำลังจะรังสรรค์เมนูสุดพิเศษจากอสูร และก็ได้สับอสูรเป็นชิ้นๆ เพื่อทำอาหารจานสุดพิเศษ จากนั้นก็เป็นตาของอสูรน้อย นางได้เอาอสูรน้อยไปทอด ตัดภาพมาที่สามีภรรยาคู่เดิม พวกเขาได้ปลอมตัวเพื่อที่จะเข้าวัง ทางด้านของอสูรน้อยนั้น หลังจากที่โดนทอดแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไร หลังจากที่สามีภรรยาเข้ามาได้ เขาก็ได้พบกับหลัวกัง คนที่เคยจับพวกเขาไว้ และรู้ว่าพวกเขาคืออสูร จึงพยายามหลบหน้าเขา ทางด้านของพระเอกและนางเอก หลังจากที่รู้ว่าอสูรน้อยอยู่ไหน ก็พยายามเข้ามาในวังเพื่อที่จะหาอสูรน้อย หลังจากที่อสูรน้อยโดนทอดแล้วไม่ตาย พวกเขาจึงเปลี่ยนวิธีเอาอสูรน้อยมาต้ม เพื่อที่จะทำให้เขาตาย แต่อสูรน้อยก็ไม่ตาย แถมยังทำห้องครัวเละอีก อีกทางด้านหนึ่ง เจ้าเมืองได้บอกกับคนที่มาร่วมงานว่า วันนี้จะมีเมนูสุดพิเศษจากรัชทายาทอสูร ทางด้านของอสูรน้อย หลังจากที่ทำทั้งสองวิธีแล้วไม่ตาย พวกเขาจึงเริ่มทำวิธีที่ 3 พวกเขาได้สับอสูรน้อยเป็นชิ้นละเอียดแล้วได้นำไปนึ่ง ทางด้านของสามีภรรยา พวกเขาได้แกล้งออกมาจากงาน โดยที่ไม่รู้เลยว่าหลัวกังได้ตามมา กลับมาที่ทางด้านของอสูรน้อย ไม่ว่าจะทำวิธีอะไร เขาก็ไม่ตาย แม่ครัวคนนี้เลยสั่งว่าให้เสิร์ฟและกินสมองสดๆ ทางด้านของพระเอกและนางเอก หลังจากที่พวกเขาเข้ามาได้ พระเอกก็ได้เห็นสหายเก่า เสี่ยวอู่ จึงพยายามเข้าไปช่วย และเกือบถูกเล่นงานโดยนักล่าอสูรของที่นี่ พวกเขาได้ต่อสู้กัน และได้หนีออกมาได้ เพราะเสี่ยวอู่ได้เข้ามาช่วยไว้ พระเอกได้ตัดสินใจจะไปช่วยเสี่ยวอู่ แต่ก็พลาดท่าขาไปสะดุดกับไม้และได้ไปจูบนางเอก พวกเขาได้ตัดสินใจไปต่อสู้อีกครั้ง แต่ก็เกือบตายเพราะโดนนักล่าอสูรคนนั้นเล่นงาน และได้รอดมาได้และได้ชิงกุญแจมา พระเอกได้ไปช่วยอสูรที่ถูกขังไว้ และได้ให้กุญแจเพื่อให้ไปปล่อยตัวอื่นต่อ ทางด้านของอสูรน้อยกำลังจะถูกเสิร์ฟและได้นำตัวขึ้นลิฟต์ สองสามีภรรยาได้ผ่านมาพอดี และได้พยายามหาวิธีช่วยอสูรน้อย พวกเขาได้ถอดร่างมนุษย์ออก และมาช่วยดึงลิฟต์เพื่อไม่ให้ลิฟต์ขึ้นไป และได้มีหลัวกังเข้ามาขัดขวาง จึงได้ต่อสู้กัน แต่อสูรน้อยก็ได้ถึงข้างบนแล้ว แต่ทั้งสามก็ได้ต่อสู้กันต่อ จนกระทั่งลิฟต์ได้ตกลงมา และอสูรทั้งสองก็ได้ช่วยหลัวกังเอาไว้ พวกเขาจึงต้องร่วมมือกันต่อสู้ ทางด้านของอสูรน้อยได้ถูกเข้ามาเสิร์ฟที่ข้างในแล้ว ระหว่างนั้นพระเอกและนางเอกได้เห็นสิ่งผิดปกติในตะกร้าผัก แล้วก็ได้พบว่านี่คือย่าของพระเอก ทางด้านของอสูรน้อย ในขณะที่กำลังจะโดนแมลงเจาะไปที่หัวนั้น นางเอกก็ได้เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน จากนั้นพระเอกจึงมาช่วยนำตัวออก นางเอกได้ต่อสู้แต่ก็สู้ไม่ไหวจึงถูกจับตัวไว้ ย่าพระเอกเลยมาช่วยและได้เผยว่านางคือนักล่าอสูรระดับ10 ทำให้เจ้าเมืองอึ้งเป็นอย่างมากเพราะนักล่าอสูรระดับ10ต้องเก่งมากๆ ก่อนที่จะถูกจับได้ว่าเหรียญพวกนั้นไม่ใช่ของนางทั้งหมด และได้ถูกจับตัว จากนั้นเจ้าเมืองจึงหันมาเล่นงานพระเอกแทน แต่พระเอกก็ให้อสูรน้อยยิงลูกกระสุนจากเมล็ดผลไม้ใส่ ทำให้ทั้งห้องเละเทะไปหมด จากนั้นหน้าของเจ้าเมืองได้เป็นแผล และหน้าของเขาค่อยๆออกทีละหน้า และได้เฉลยว่าเขาก็เป็นอสูรเหมือนกัน จากนั้นเขาก็ได้อาละวาด และนางเอกก็ได้มาสู้กับอสูรตัวนี้ จากนั้นพระเอกก็ได้มาช่วยสู้ โดยการนำดาบเล่มเก่าๆไปแทง จนถูกย้อนกลับเข้าตัวเอง จากนั้นนางเอกและอสูรน้อยก็ได้มาดูพระเอก อสูรน้อยได้พยายามเอาดาบออก จนมือเลือด เลือดของอสูรน้อยทำให้ดาบกลับมาใหม่อีกครั้ง ทันใดนั้นเองพระเอกได้นำดาบไปแทงที่มือของอสูร และได้ทำการต่อสู้ต่อ ทางด้านของหลัวกังก็ได้เล่นงานนักล่าอสูรสำเร็จ และได้เป็นเพื่อนกับอสูรทั้งสอง พอเรื่องราวทั้งหมดได้จบลง ย่าของพระเอกได้ยื่นหนึ่งเหรียญให้กับพระเอก เพราะนี่คือของพ่อพระเอก และตอนนี้เขาได้เป็นนักล่าอสูรแล้ว จากนั้นพระเอกได้นำอสูรน้อยมาส่งเพื่อให้ไปอยู่กับเผ่าพันธุ์อสูร และได้ตั้งชื่อให้กับอสูรน้อยว่าวูปา เพราะว่าอสูรน้อยชอบพูดคำนี้ออกมา แต่อสูรน้อยก็ไม่ค่อยอยากกลับเพราะอยากอยู่กับพระเอก แต่พระเอกก็ทำได้เพียงไล่ให้อสูรน้อยไปอยู่กับเผ่าพันธุ์ตัวเอง ซึ่งฉากนี้ก็เปรียบเสมือนฉากที่พ่อพระเอกทิ้งเขาไป เพียงเพราะอยากปกป้องลูก จากนั้นอสูรน้อยก็ได้จากไป จากนั้นพระเอกก็ได้ผันตัวมาเป็นนักล่าอสูรเต็มตัว และเรื่องราวก็จบ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง Monster Hunt ศึกถล่มฟ้า อสูรน้อยจอมซน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพราะเรายังมีภาค 2 ให้มาลุ้นกันต่อค่ะ วันนี้ Series Town ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย